ชม จะหอมแก้มนวลให้สะสม ที่รักเอวกลม ไม่เคยเสื่อมคลาย จะมีรักเดียวจะไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด รักแต่น้องจนหมดหัวใจ รักเรื่อยไป ให้เธอ จงรอ ครับผมมอบให้พิเศษนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะใครที่มีความรักครับผมขอมีความสุขมากๆเลย รักเธอไม่คลาย สุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับจะนอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหา ทุกที่ รักเธอไม่คลาย สุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีไม่เคยจางหาย อีกไม่กี่ปี จะรอวันที่ไปชื่นชม จะหอมแก้มนวลให้สะสม ที่รักเอวกลม ไม่เคยเสื่อมคลาย จะมีรักเดียวจะไม่แลเลี้ยวหญิงอื่นใด รักแต่น้องจนหมดหัวใจ รักเรื่อยไป ให้เธอ จงรอ อันนี้อะไรมือผีสิง
ไม่ใช
หรืออะไร
่
<laughs> เออ นึกว่าร้องเพลงว่าเพราะแล้วมี
มันคือเลิฟ
มือผีสิงแบบมีดวงวิญญาณ มา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs> แวบแวบแวบอยู่ข้างหลัง
พ่อจะพูดทำไมเล่า จะนอนคนเดียวอยู่เนี่ย
<laughs> ครับผมโอ้โหดูกันเงียบเลยเนาะ บอกว่ามาดึกเกินสามทุ่มกว่า บอกพี่ไปดูละครและมังกร ครับผมก็เพลงนี้เป็นเพลงสื่อแห่งความรักนะครับเนาะ คือ อยากจะบอกหนุ่มๆอยากจะบอกสาวๆว่านานแค่ไหนก็รอนั่นเองหรือหนุ่มอ่า ใช่คือให้สาวๆรอเนาะ ครับผมอ่ะ ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่เดี๋ยวมาชมย้อนหลังไม่เป็นไรครับเนาะมาชมย้อนหลังก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผมใครอยากฟังเพลงอะไร แล้วก็เดี๋ยว อ่ะฝากไมค์แป๊บหนึ่งถือ ครับผมเนาะใครอยากฟังเพลงอะไรก็คอมเมนต์ ในคลิปไว้ก็ได้นะครับหลังจากลงจากไลฟ์สดแล้วเป็นคลิปย้อนหลัง ที่ทุกท่านมาชมครับผมก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยเนาะเผื่ออยากฟังเพลงไหนเป็นพิเศษจะได้ไป เตรียมมาครับผมจะได้ไปแกะเพลงมาให้ ครับผม
ไปแกะเพลงนี่เหมือนแกะแผลปะ
ก็เดี๋ยว ไปเพลงที่สองเลยครับผมเดี๋ยวผมดูรายการเพลงแป๊บหนึ่งเพลงอะไร
หรือแกะขนม
เป็นยังไงบ้างครับเสียงเพลงดังไปไหมหรือว่าเสียงคนร้องดังไปครับผมก็พยายามปรับให้ใกล้เคียงกันเนาะไม่ให้
พ่อ
ไม่ให้ดังมาก
พ่อแกะเพลงนี่เหมือนแกะขนมปะ
ครับผม <laughs> น้องเกดก็เขาก็จะเตรียมแกะเพลงอยู่ครับเนาะอีกไม่นานเขาก็ ใกล้จะพร้อมแล้วเดี๋ยวเขาจะมาไลฟ์สด ร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังเหมือนกันครับผมในช่องเขาเพราะว่าในเออในช่องผมเพราะว่าเขาก็ห่างหายไปช่วงนี้ไปนานแล้วเขาก็ต้องกลับมาซ้อมครับผมเดี๋ยววัน วันอังคาร
ใช่
เนาะวันภาษาไทยครับผมมีกิจกรรมที่โรงเรียนน้องเกดเขาก็จะร้องเพลงร่วมกิจกรรมร้องเพลง เอ่อโชว์ให้เพื่อนๆดูในหอประชุมครับผมแล้วก็ เอ่อกิจกรรมนี้นะครับที่ผมพูดถึงก็นึกขึ้นมาได้ว่า ผมตัดสินใจแล้วครับผมอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า แต่จริงๆเรื่องนี้ผมคิดมานานแล้วเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับคิดมานานแล้วว่า เอ๊ผมเนี่ยเก่งการร้องเพลงแล้วก็ชอบการ ร้องเพลงทำขวัญนาค ครับผมเก่งเรื่องนี้ครับผมก็คิดว่าความสามารถพิเศษอันนี้หรือว่าพรสวรรค์อันนี้ อยากทำประโยชน์อะไรให้แก่ ให้แก่บ้านเราครับผมแก่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าแทนคุณแผ่นดินครับผมอันนี้ผมคิดมานานแล้วคิดในหัวว่าเอ๊ะทำยังไงเนาะ เราจะ เอาความสามารถพิเศษของเราเนี่ยครับ ตอบแทนคุณแผ่นดินบ้านเกิดก็คือ